สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้นะคะวันนี้เนี่ยช่องของเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ สาวสวยสุดน่ารักมากความสามารถนะคะนั่นก็คือลิซ่านั่นเองนะคะที่ตอนนี้เนี่ย การแสดง สุดเจ๋งของเธอนะคะเรียกได้ว่าทำเอา เหล่าบรรดาแฟนคลับนะคะทั่วโลกเนี่ย ถึงกับอึ้งในความสามารถนะคะแล้วก็ความน่ารักของ ลิซ่านะคะโดยที่การที่ลิซ่าเนี่ย ได้ถูกรับเชิญให้ไปแสดงในไนท์คลับชื่อดังที่ปารีสนะคะซึ่งก็ชื่อว่า Crazy horse Paris นะคะโดยที่ เรียกได้ว่าเป็นนะคะ ไนท์คลับที่มีการแสดงโชว์คาบาเร่ที่แบบ Exclusive สุดๆเลยนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าการที่ลิซ่าได้มาแสดงในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็คือ เธอเนี่ยเคยมาดูโชว์ของ คาบาเร่แห่งนี้เนี่ยหลายครั้งแล้วนะคะในช่วงที่ Blackpink เนี่ยมาทัวร์คอนเสิร์ตที่ปารีสค่ะทำให้เธอเนี่ย ประทับใจในโชว์มากๆเลยแล้วก็ได้ไปเยี่ยมชมเหล่านักแสดงที่หลังเวทีนะคะจากนั้นเนี่ย เธอก็เลยตอบรับการมาแสดงอย่างที่แบบทุกๆคนแบบไม่คาดคิดมาก่อนเลยนะคะว่า ลิซ่าเนี่ยจะตอบรับการแสดงครั้งนี้ค่ะซึ่งก็แน่นอนว่าเธอเนี่ยนะคะก็ได้ ก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดนะคะของการเป็น ไอดอลเกาหลีนะคะคือเธอทำได้ทุกอย่างแล้วก็ทำได้ดีมากๆเลยนะคะ โดยที่ข่าววงในเนี่ยเปิดเผยว่าลิซ่าเนี่ยเป็นผู้นำในการวางแผนการแสดงทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ เหมือนกับว่า ทำหน้าที่ในการดูแลการแสดงที่ Crazy Horse นะคะ แล้วเธอเนี่ยก็ยังมา ที่ไนท์คลับแห่งนี้เพื่อมา ฝึกซ้อมครั้งแล้วครั้งเล่านะคะแล้วก็เรียกได้ว่า ทุกๆคนที่ได้ทำงานกับเธอเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าเธอเนี่ย ทำงานได้อย่างมืออาชีพมากๆแล้วก็น่ารักสุดๆเลยนะคะแถมยัง เป็นการซ้อมที่แบบ เรียกได้ว่าทำให้เหล่าผู้ ที่เป็นสมาชิกนะคะในการร่วมโชว์กับเธอเนี่ย ประทับใจในความสามารถแล้วก็ความน่ารักของเธอนั่นเองค่ะ เพราะนะคะ ไนท์คลับแห่งนี้เนี่ย ต้องการให้ ลิซ่าเข้ามาแสดงที่นี่นะคะเพื่อที่ต้องการให้ ลิซ่าเนี่ย เป็นเหมือนกับสัญลักษณ์นะคะในความภาคภูมิใจในความเป็นอิสรภาพแล้วก็ เป็นสัญลักษณ์ของการความอยากรู้อยากเห็นของผู้หญิงนะคะเพื่อที่จะดึงดูดลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเข้ามาดู โชว์ในไนท์คลับแห่งนี้ค่ะและก็แน่นอนว่าการแสดงของเธอเนี่ย นะคะเป็นที่ประทับใจของทุกๆคนที่ได้เข้ามาชมกันนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเหล่าบรรดาคนดังต่างๆเนี่ย ก็เข้ามาร่วมชมการแสดงครั้งนี้ด้วยค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เหล่าบรรดา Blackpink ในวงนะคะไม่ว่าจะเป็นโรเซ่จีซูนะคะแล้วก็เจนนี่ค่ะที่ แน่นอนค่ะต้องบินมา เพื่อที่จะมาให้กำลังใจลิซ่านั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าเหล่าบรรดา สมาชิกในวงเนี่ยนะคะทำงานกันเป็นทีมแล้วก็รักเธอมากๆเลยคือ ทุกคนเนี่ยนะคะเข้ามารอชม การแสดงคาบาเร่โชว์ของลิซ่านะคะที่ปารีสนั่นเองค่ะ แถมเหล่าบรรดาคนดังต่างๆมากมายเนี่ยยังต่อคิวรอซื้อบัตรการแสดงนี้นะคะอย่างใจจดใจจ่อ เรียกได้ว่าหลังจากที่ดูโชว์จบเนี่ยนะคะก็ มีแต่คนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะคะในการแสดงของเธอ คือ เรียกได้ว่าราคาบัตรก็ไม่แพงนะคะ เป็นระดับที่แบบว่า หลายๆคนเนี่ย คิดว่าแบบการแสดงครั้งนี้ที่มีลิซ่าเข้ามาร่วมแจมเนี่ยจะมีค่าตั๋ว สูงนะคะแล้วก็แบบเรียกได้ว่าแบบอาจจะเป็นแบบตั๋วพิเศษอะไรแบบนี้ค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ย คนที่ได้ไปเนี่ยนะคะก็บอกว่าราคาบัตรเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูได้แล้วก็เอื้อมถึงนะคะแต่ก็มีการเอาบัตรมา resale จนทำให้ราคาเนี่ย แรงเกินเบอร์มากๆเลยนะคะ จากนั้นเนี่ย ก็ หลังจากที่เราได้ดูการแสดงเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราพบว่ามีเหล่าบรรดาแฟนคลับชาวไทยนะคะไม่ว่าจะเป็น คุณวูดดี้นะคะคุณต้าเหนิงเนี่ยเข้ามาดูการแสดง ที่คาบาเร่โชว์ที่ปารีสนี้ด้วยนะคะแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นโชว์ที่ ตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจมากๆนะคะแถมยังมีคุณแม่ของ ลิซ่านะคะมา อยู่ในทุกๆช่วงการแสดงแล้วก็คุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ส่งเสียงเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจน้องแบบสุดไปเลยค่ะ แถมคุณแม่ยังพูดติดตลกด้วยนะคะ คุณแม่เนี่ยบอกว่าคิดว่าการแสดงของลิซ่าในครั้งนี้จะเซ็กซี่กว่านี้อะไรประมาณนี้นะคะ คุณแม่ก็น่ารักมากๆเลยแหละค่ะเป็นคนที่คอย support ลูกสาวใน ทุกๆช่วงเวลาของชีวิตเลยนะคะและแน่นอนค่ะนอกจากคุณแม่ของลิซ่าแล้วเนี่ยพอหลังจากที่ลิซ่า โชว์จบเนี่ยนะคะก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยเข้ามาต้อนรับเธออย่างอบอุ่นนะคะ แล้ว ลิซ่าเนี่ยนะคะก็มีความเป็นกันเองกับเหล่าบรรดาแฟนคลับสุดๆไปเลยล่ะค่ะทำให้ เหล่าบรรดาแฟนคลับทั่วโลกเนี่ยถึงกับชมในความน่ารักของเธอนะคะและแน่นอนค่ะคนที่สำคัญอีกคนหนึ่งก็คือคุณเฟเดริกอาโนนะคะก็เข้ามาชมโชว์ด้วยนะคะพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายค่ะ เรียกได้ว่า เหล่าบรรดาแฟนคลับแล้วก็คนที่สำคัญในชีวิตลิซ่าเนี่ยเข้ามาชมโชว์นี้แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าเป็นการแสดงที่ น่ารักแล้วก็เป็นการแสดงที่ crazy มากๆนะคะ ประทับจิตประทับใจ ของทุกๆคนมากๆเลยล่ะค่ะนะคะ ก็ ช่องของเราก็ยินดีกับความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของลิซ่าด้วยนะคะ ที่เรียกได้ว่าเธอเนี่ย ได้ ก้าวผ่านขีดจำกัดของตัวเอง แล้วก็สามารถทำในทุกๆสิ่งที่เธอรักได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ การแสดงของเธอครั้งนี้เนี่ย เชื่อว่าหลายๆคนที่ได้ดูเนี่ยนะคะ ก็คงจะมีความ ประทับใจแล้วก็เรียกได้ว่านะคะ มีความ อิ่มเอมใจกันไปทั่วหน้าเลยแหละค่ะ แล้วก็ช่องของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลิซ่านะคะ ในทุกๆโมเมนต์นะคะ ทุกๆเรื่องราวที่เธออยากจะทำค่ะ ถึงแม้ตอนนี้เนี่ยนะคะ YG จะยังไม่ได้ประกาศอะไรชัดเจนเกี่ยวกับการต่อสัญญา แต่ว่า เราในฐานะที่เป็นแฟนคลับของ Blackpink นะคะ ก็ยินดีกับทุกๆความสำเร็จของลิซ่าค่ะ สำหรับวันนี้ช่องของเราต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้ามีข่าวคราวอัปเดตอะไรอีกจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ